หน่วยที่ 2 ที่เราจะเรียนกันเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การผลิตสินค้าและบริการ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องนี้ก็คือสาระการเรียนรู้แกนกลางของเรานะคะหรือจุดประสงค์ที่เราจะต้องเรียนก็คือ ความหมายความสำคัญหลักการการผลิตสินค้าบริการอย่างมีประสิทธิภาพ สำรวจการผลิตสินค้าในท้องถิ่นว่ามีการผลิตสินค้าอะไรบ้าง ใช้วิธีการอย่างไรมีปัญหาด้านใดบ้าง มีการนำเข้าเทคโนโลยีอะไรมาใช้ในการผลิตสินค้าและก็บริการ นำหลักการผลิตมาวิเคราะห์การผลิตสินค้าบริการในท้องถิ่นทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม 4 ข้อนี้จะเป็นจุดประสงค์นะคะที่เราจะต้องเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะก็คือข้อแรกค่ะเรื่องของความหมายความสำคัญของการผลิตสินค้าและบริการ หัวข้อที่ 2 ก็คือปัจจัยในการผลิต หัวข้อที่ 3 หลักการผลิตสินค้าบริการอย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อที่ 4 ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการ หัวข้อที่ 5 ก็คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ หัวข้อที่ 6 ก็คือลักษณะของการผลิตสินค้าและบริการของไทยค่ะ หัวข้อแรกนะคะจะอยู่ที่หน้า 134 นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าความหมายและความสำคัญของการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะทำไมเราถึงจะต้อง มีการผลิตสินค้าและก็บริการนะคะมีปัจจัยใดบ้างที่ช่วยส่งเสริมในการผลิตสินค้าบริการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อันดับแรกในเรื่องของความสำคัญและความหมายนะคะเขาบอกว่าการผลิตในทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงการแปลสภาพทรัพยากรหรือปัจจัยการผลิตที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะคะเช่น แรงงานที่ดินทุนแปรรูปให้เป็นสินค้าและบริการที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยการผลิตขึ้นมาใหม่นะคะทำให้สิ่งของหรือบริการเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นและสามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้นะคะเช่นอะไรบ้างเช่นการที่เรานำเอาฝ้ายเนี่ยนะคะมาผลิตเป็นผืนผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มเป็นเสื้อผ้านะคะหรือสินค้าในรูปแบบต่างๆ การนำยางพารานะคะการนำยางพาราที่เรากรีดน้ำยางมาเนี่ยนะคะมาผลิตเป็นยางรถยนต์ เป็นที่นอนยางพารานะคะ การนำข้าวสาลีมาทำขนมปัง หรือการที่เราสามารถทำให้สินค้าเนี่ยนะคะมีราคามากยิ่งขึ้นเช่นเอาดินมาเผาทำเป็นอิฐเพื่อใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆนะคะ การนำผักตบชวามาสานเป็นกระเป๋าต่างๆหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผักตบชวา การนำล้อรถยนต์เนี่ยนะคะที่หมดสภาพหรือที่เราเปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยนะคะมาทำเป็นกระถางต้นไม้มาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งนะคะเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือความหมายของการผลิตนะคะนั่นก็คือกระบวนการแปรสภาพทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เป็นสินค้าหรือบริการที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่นะคะ ต่อมาค่ะที่หน้า 134 นะคะจะมีผังภาพนะคะการ ผลิตนะคะโดยในการผลิตเนี่ยนะคะเขาก็จะมีกระบวนการก็คือ ปัจจัยการผลิตนะคะปัจจัยคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าในการผลิตสินค้านั้นจำเป็นจะต้องอาศัยองค์ประกอบต่างๆที่เรียกว่าปัจจัยการผลิตนะคะโดยองค์ประกอบนี้เนี่ยนะคะเขาจะแบ่งเป็น4อย่างได้แก่ปัจจัยการผลิตที่เป็น ที่ดินแรงงานทุนแล้วก็การประกอบการนะคะกระบวนการผลิตนะคะก็คือโรงสีทำการสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารนะคะอันนี้ก็คือกระบวนการแปรรูปนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือผลผลิตที่ได้ออกมานะคะก็คือข้าวสารถุงพร้อมจำหน่ายนะคะให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้นะคะ กระบวนการผลิตเนี่ยนะคะก็คือการนำวัตถุดิบเนี่ยมาแปลสภาพเป็นผลผลิตนะคะที่ทำให้ผู้ที่ต้องการซื้อเนี่ยนะคะสามารถเลือกซื้อสินค้านั้นๆได้นะคะเช่นโรงสีข้าวนำข้าวเปลือกจากชาวนามาสีเป็นข้าวสารแล้วบรรจุวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป กระบวนการผลิตนี้เนี่ยจะต้องอาศัยความรู้ด้านเทคนิคแล้วก็เครื่องจักรอุปกรณ์นะคะมากน้อยเนี่ยก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องการผลิต ตามแต่ความทันสมัยในสมัยนั้นนะคะอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะคะในการที่เราจะทำนาเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ควายนะคะในการไถนานะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีรถไถนะคะเข้ามาช่วยทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนอกจากจะมีรถไถแล้วก็ยังมีรถเกี่ยวข้าวนะคะ การใช้แรงงานในการเกี่ยวข้าวในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ลดลงนะคะไม่ได้มากถึง ไม่ได้ต้องมีการเกณฑ์คนมาช่วยเหมือนในอดีตนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าเพื่อให้การผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะผลิตสินค้าได้จำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมมีคุณภาพลดการใช้แรงงานลดระยะเวลาในการทำงานลงเนี่ยนะคะการผลิตเนี่ยจึงต้องแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนะคะได้แก่อะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าการผลิตขั้นแรกนะคะเราเรียกว่าการผลิตขั้นปฐมภูมินะคะ ในการผลิตขั้นปฐมภูมิเนี่ยนะคะเป็นการผลิตขั้นต้นหรือแบบดั้งเดิมโดยอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลักนะคะในการผลิตนี้เนี่ยนะคะเขามักจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยตรงตัวอย่างเช่น การเพาะปลูก การทำประมง การเลี้ยงสัตว์ การทำไร่ การทำนา ทำสวนนะคะ โดยอาศัยเครื่องมือเช่น จอบ เสียม มีด พร้า อวน แห นะคะ หรือใช้แรงงานจากคนหรือสัตว์นะคะ และใช้เครื่องจักรสำหรับช่วยในการผลิตบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ในขั้นนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นการทำนา ทำสวน การเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คือยังมีการที่เราเนี่ยใช้แรงงานของคนหรือจากสัตว์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะคะ ขั้นที่2ค่ะ เราเรียกว่าขั้นทุติยภูมินะคะ ในขั้นนี้เนี่ยนะคะ เป็นการผลิตที่อาศัยวัตถุดิบเครื่องจักรกลนะคะ ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอน และก็มีการจัดองค์กรนะคะ การจัดองค์กรก็เป็นการจัดโครงสร้างการบริหารองค์กรเพื่อความสะดวกในการบริหารและการทำงานนะคะ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมมีการแบ่งเป็นฝ่ายนะคะ ฝ่ายธุรการ ฝ่ายผลิต ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการตลาด ขึ้นอยู่กับประเภทของโรงงานนั้นๆนะคะ เพื่ออะไร เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ควบคุมการผลิต เช่น โรงงานผลิตอาหารซึ่งเป็นการผลิตขั้นทุติยภูมิ อาจจะอาศัยผลผลิตจากการผลิตขั้นปฐมภูมิเนี่ยนะคะนำมาประกอบการผลิตด้วยนะคะ เช่น โรงผลิตผลไม้กระป๋องนำเอาผลไม้จากสวน อันเป็นผลผลิตจากขั้นปฐมภูมิมาผ่านกรรมวิธีการแปรรูปนะคะ จนเป็นผลไม้กระป๋องนะคะ และก็ นำผลไม้กระป๋องนั้นเนี่ยไปจำหน่ายนะคะ หรืออันที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการผลิตปลากระป๋อง ก็คือการที่เขาเนี่ยนะคะ รับปลาเนี่ยนะคะจาก ชาวบ้านที่จับปลามาเนี่ยนะคะ แล้วก็นำมาผลิตโดยกระบวนการนะคะ อันนี้ก็เป็นการผลิตขั้นทุติยภูมิเช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง โรงงานผลิตปลากระป๋อง โรงงานผลิตน้ำผลไม้ โรงงานผลิตอาหารแช่แข็ง และก็โรงงานผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ต่อมาในขั้นที่3นะคะ เราเรียกว่าการผลิตขั้นตติยภูมินะคะ โดยขั้นนี้เนี่ยนะคะ เป็นการผลิตโดยลักษณะการให้บริการนะคะ เช่น การเคลื่อนย้ายผลผลิตขั้นปฐมภูมิและขั้นทุติยภูมิ ไปสู่ผู้บริโภคด้วยความสะดวกรวดเร็ว มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นการใช้บริการเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งนะคะ การธนาคาร การประกันภัย การค้าปลีก หรือการค้าส่งนะคะ การให้บริการของรัฐโดยหน่วยงานต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น การบริการขนส่งสาธารณะ หรือการบริการขนส่งสินค้า บริษัทประกันภัย ธนาคารพาณิชย์ แล้วก็การค้าปลีกส่งต่างๆ อย่างในภาพเนี่ยนะคะ ก็เป็นการขนส่งทางเรือนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในหัวข้อสำคัญของวันนี้ก็คือ ปัจจัยในการผลิตที่คุณครูได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ นั่นก็คือ ปัจจัยการผลิตเนี่ยเป็นการที่เรานำทรัพยากรมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เรียกว่าปัจจัยการผลิต ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะคะ ขั้นพื้นฐานในการผลิตสินค้าและบริการทุกอย่าง ในการผลิตเนี่ยจะต้องมีการนำปัจจัยการผลิตที่มีอยู่อย่างจำกัดมาผ่านกระบวนการการผลิต ให้เกิดการผลิตสินค้าขึ้นนะคะ โดยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาแบ่งปัจจัยการผลิตเนี่ยออกเป็น 4 ประเภทนะคะ ถ้านักเรียนดูในหน้า 136 เนี่ยนะคะ เขาจะทำเป็นแผนภาพนะคะ ให้นักเรียนเห็นนะคะ ข้อแรกนั่นก็คือในเรื่องของที่ดินนะคะ ที่ดินเนี่ยนะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ที่ดินอาจหมายรวมไปถึง สินทรัพย์ที่อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็บนดิน หรือเหนือพื้นดินเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่ง การที่จะรวมที่ดินและทรัพยากรนั้นเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเองทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้น้ำตกแร่ธาตุน้ำมัน โดยมีผลตอบแทนของผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ นั่นก็คือเรื่องของค่าเช่านะคะ เป็นค่าตอบแทนที่จะได้รับนะคะ อันที่2ค่ะ เป็นเรื่องของแรงงานนะคะ แรงงานเนี่ยเป็นการใช้ความสามารถนะคะ หรือความพยายาม ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย จิตใจ สติปัญญานะคะ มนุษย์เนี่ยนะคะสามารถกระทำสิ่งใดก็ตามในกระบวนการผลิตเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงงาน การใช้จิตใจหรือสติปัญญาเนี่ย ผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะคะ มีทั้งที่ใช้สมองนะคะ สติปัญญานะคะ ความคิด เช่น ข้าราชการครูนะคะ การจ้างรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างในหน่วยงานต่างๆนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยแรงงานเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ นั่นก็คือแรงงานเกี่ยวกับ การใช้ฝีมือนะคะ เป็นแรงงานที่ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้การอบรมนะคะ ที่ตัวเองได้ฝึกฝนมาเนี่ยนะคะ มาผลิตสินค้าและบริการ เช่นอะไรบ้างนะคะ พนักงานที่ทำงานในภาครัฐและเอกชน แพทย์ พยาบาล ครู วิศวกรนะคะ ข้าราชการในหน่วยงานต่างๆนะคะ เหล่านี้เนี่ยนะคะ เราถือว่าเป็นแรงงานที่มีฝีมือนะคะ เพราะอะไรแรงงานเหล่านี้นะคะ จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ คุณครูนะคะ วิศวะเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องมีการสอบนะคะว่า ผ่านการเป็นวิศวะหรือไม่นะคะ อันที่2นะคะ ก็คือแรงงานที่ไร้ฝีมือนะคะ ก็คือแรงงานที่ไม่มีความชำนาญ เป็นแรงงานที่ใช้แค่กำลังกายนะคะ แล้วก็การฝึกฝนการอบรมเนี่ยนะคะ ความรู้เฉพาะทางมาใช้ในการผลิตนะคะ เช่นอะไรบ้าง กรรมกร การรับจ้างแบกหาม คนงานรับจ้างทั่วไปนะคะ ประเทศที่มีแรงงานที่มีคุณภาพเนี่ยก็คือประเทศที่มีประชากรที่มีการศึกษา แล้วก็ประสบการณ์สูง มีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำ สิ่งเหล่านี้นะคะสามารถช่วยเพิ่มผลผลิต <coughs> ทำให้ผลผลิตเนี่ยนะคะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ประเทศเหล่านี้เนี่ยแรงงานจะได้ค่าตอบแทนที่สูงนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยนะคะต้องการเข้ามาลงทุนในประเทศที่กำลังพัฒนา เนื่องจากค่าแรงในการผลิตเนี่ยจะถูกกว่าทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยนะคะต่ำได้ผลกำไรเพิ่มขึ้น และสำหรับผลตอบแทนที่เจ้าของแรงงานจะได้รับนั่นก็คือค่าจ้างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของเงินเดือน ค่าจ้างรายวัน รายชิ้นตามแต่งานนะคะ ต่อมาเรื่องที่3ค่ะ เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ ผู้ประกอบการนะคะ ในเรื่องของผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะทำหน้าที่ในการนำปัจจัยการผลิตเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดินแรงงานทุนนะคะ เพื่อทำการผลิตสินค้าแล้วก็บริการนะคะ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยการจ่ายค่าแรง ค่าเช่าที่ดิน และการให้ดอกเบี้ยนะคะ โดยปัจจัยการผลิตทั้ง3อย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ มุ่งหวังในการผลิตสินค้าที่ทำให้มีประสิทธิภาพสูง เพราะว่าจะต้องอาศัยการควบคุมปัจจัยการผลิต การตลาด ซึ่งทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นผู้ประกอบการเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถตลอดจนเทคโนโลยีนะคะ มาบริหารธุรกิจนะคะ เพื่อให้ธุรกิจของตนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ถามว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าอะไรนะคะ ในหัวข้อนี้เนี่ยนะคะ เราเรียกว่ากำไรนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการสร้างการผลิตนะคะ หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลายนะคะ โดยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบดังนี้นะคะ ก็คือข้อแรกค่ะ ตัดสินใจเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ การตัดสินใจคืออะไร ก็คือจะต้องเลือกว่าจะผลิตสินค้าใด คุณภาพระดับใด ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใครนะคะ อาทิเช่นอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าสายชาร์จแบตที่เราใช้นะคะ แต่ละยี่ห้อเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งสายชาร์จที่นักเรียนสามารถซื้อจากศูนย์การผลิตนะคะ อาทิเช่น สายชาร์จของ iPhone นะคะ ก็จะมีหัวชาร์จ ถ้าเราซื้อในส่วนของApple เลยเนี่ยนะคะ ก็จะมีราคาที่สูงนะคะ แต่ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะคะ ก็จะใช้งานได้นานนะคะ และก็กำลังไฟที่เข้าเนี่ยมันก็จะมีความสม่ำเสมอ แต่ถ้าถามว่าเราไปที่ตลาดนัดทั่วไปเนี่ยนะคะ มีสายชาร์จขายไหม มีนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราได้เห็นในข่าวบางครั้งการที่เราใช้สายชาร์จที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ได้ ชาร์จไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์ระเบิดนะคะก็มีอย่างที่เราได้เห็นในข่าวนะคะเพราะว่ากำลังไฟที่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่สม่ำเสมอส่งผลให้แบตบวมแล้วก็อาจจะเกิดความเสื่อมเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้นะคะอันที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของ การจัดองค์กรนะคะก็จะมีการวางแผนการผลิตการบริหารองค์กรการพัฒนาบุคลากรนะคะเมื่อเราเลือกจะผลิตอะไรแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีการวางแผนการผลิตว่าผู้ที่จะควบคุมดูแลเนี่ยนะคะมีใครบ้างนะคะมีการบริหารงานบุคคลต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องจ้างเนี่ยมีใครบ้าง การพัฒนาคุณภาพแล้วก็ปัจจัยการผลิตนะคะก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพการวิจัยการผลิตการติดตามสภาวะการตลาดหรือข่าวสารต่างๆศึกษาคู่แข่งนะคะแล้วก็วิจัยการผลิตนะคะว่าคู่แข่งเรามีใครบ้างเราจะต้องผลิตสินค้าอย่างไรนะคะให้ ผู้ซื้อนะคะหรือลูกค้าของเราเนี่ยนะคะเลือกสินค้าของเรานะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะนั่นก็คือการสำรวจตลาดนะคะการพัฒนาคุณภาพสินค้าการใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและก็บริการแล้วก็การบริหารการเงินนะคะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของทุนนะคะทุนเป็นปัจจัยการผลิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะสำหรับนำมาผลิตสินค้าและบริการ รวมถึงการจัดส่งถึงมือผู้บริโภคนะคะเช่นโรงงานอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆโกดังเก็บสินค้ารถบรรทุกนะคะเมื่อปัจจัยเหล่านี้เนี่ยใช้ในกระบวนการผลิตนะคะร่วมกับปัจจัยอื่นๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้ผลผลิตออกมานะคะสินค้าที่ใช้ไปเพื่อก่อให้เกิดการผลิตนะคะเรียกว่า สินค้าทุนนะคะซึ่งสินค้าทุนที่สำคัญเนี่ยก็คือเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตนะคะ โดยทั่วไปเขาบอกว่าปัจจัยที่เกี่ยวกับทุนเนี่ยจะมี2ประเภท ประเภทแรกนะคะเราเรียกว่าสิ่งก่อสร้างนะคะโดยประเภทแรกเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำการปลูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์นะคะเพื่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในลักษณะต่างๆเช่นอาคารสำนักงานใช้ในการผลิตสินค้าและธุรกิจนะคะตัวโรงงานเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าโกดังใช้ในการเก็บสินค้ายุ้งฉางใช้ในการเก็บผลผลิตทางด้านการเกษตรนะคะ ในส่วนที่2ก็เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การผลิตนะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเครื่องใช้รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มนุษย์นำมาใช้เพื่อช่วยในการดำเนินการผลิตสินค้าและบริการนั้นนะคะถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะในกระบวนการผลิต เช่นเครื่องจักรกลชิ้นส่วนการประกอบนะคะยานพาหนะวัตถุดิบซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะอุปกรณ์การผลิตเนี่ยมีความทันสมัยนะคะสามารถเพิ่มผลผลิตในการผลิตสินค้าและบริการได้มากขึ้น ทั้งยังช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาในการผลิต ซึ่งตอบสนองความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดีนะคะ ในทางเศรษฐศาสตร์นั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่จำเป็นเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของเครื่องจักรโรงงาน ทั้งที่ลงทุนซื้อมานานแล้วนะคะ หรือว่าเพิ่งซื้อ ถือว่ามีส่วนที่สำคัญนะคะ ต่อการผลิตสินค้าทั้งสิ้นนะคะ ในบางครั้งเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่เพียงพอเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีการลงทุนซื้อเพิ่มนะคะ หรือการขยายกิจการนะคะ นั่นก็คือการสะสมทุนให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ที่กล่าวมาทั้ง 4 อย่างเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ การประกอบการเนี่ยจะต้องอาศัยความสามารถตลอดจนความชำนาญนะคะ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถวางแผนและก็จัดการทางด้านธุรกิจที่มีความเสี่ยงในระดับต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ การที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ หรือได้เป้าหมายตามที่วางไว้เนี่ยนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะต้องมีการบริหารจัดการหรือการดูแลนะคะ ไม่ให้การ ผลกำไรเนี่ยลดลงนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อดึงดูดผู้บริโภคนะคะ อาทิเช่น การที่มีบริการของ Grab นะคะ หรือว่า Panda เนี่ยนะคะ ก็เป็นบริการใหม่นะคะที่ดึงดูดนะคะ แล้วก็มีผู้คนเนี่ยสนใจใช้บริการมากขึ้นนะคะ โดยทำให้การเสียทรัพยากรการผลิตนะคะ หรือต้นทุนเนี่ยนะคะ น้อยลงจากการที่คนเราเนี่ยนะคะ จะต้องเสียเวลาไปยืนรออาหาร แล้วก็เสียค่าน้ำมัน หรือว่าการที่รถติดหรือการออกไปเสี่ยงกับสภาวะด้านนอกเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้บริการเหล่านี้นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการได้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความหมายนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นการผลิตในขั้นตอนต่างๆนะคะ แล้วก็ปัจจัยการผลิตนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่าปัจจัยการผลิตคืออะไรบ้างนะคะ ในคาบต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักการการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ